อนุสนธิพระธรรมเทศนาพระมหาปฐานะผูกที่6เทศนาโดยพระปัญญาสาโลวัดร่ำเปิงตาโปทาราม ดัง อาตมาภาพจะได้เทศนาสืบต่อไปณกาลบัดนี้ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สังเกเลธาสังเกเลสิกังธัมมังปันเตจาสังเกเลธาสังเกเลสิโกธัมโมอุปัญจติเหตุปัจจญาสังเกเลธา สังกิเลสิกาเอกังขันธังปฏิจตโยขันธะเตขันธะปฏิจเตขันโทสังกิเลธาสังกิเลสิกังธัมมัง ปฏิจอาสังกิเลธาสังกิเลสิโกธัมโมอุปัญจติเหตุปัญจญาสังกิเลธาสังกิเลสิเกขันโท ปฏิจเจตสมุทฐานังโลปัต ติ ลำดำตามแต่นี้ไปไปนาจากได้วิสัชนาสำแดง ยังพังอาภิธรรมาเป็นตังกามหาปทานผูกทวนหกจาโดยสังเกเลธากะและอันทวนสามแห่งธรรมที่ มีธรรมอันหม่นหมองและเป็นต้นในปันติจาวาลสหจตวาลปัญจยวาลเนสายวาลสังสันทวาลสัมปัญยุตตวาลปัญหาวาล ในกัมปีมหาปทานสืบต่อไปตามดังพระบาลีในปันติจวาลังอันกล่าวไว้แต่ต้นหัวตีว่าธรรมอันหม่นเล่าเศร้ามอง และเป็นไปกับโดยความหม่นหมองและเตียนยอมบังเกิดเพราะเหตุปัจจัยโดยเหตุที่อาศัยธรรมอันหม่นเล่าเศร้าหมอง และเป็นกรรมโดยของเศร้าหมองขันธ์สองอาศัยขันธ์หนึ่งหม่นหมองประกอบโดยของหม่นหมองและขันธ์สามอาศัยขันธ์สองธรรมอันบ่เศร้าหมอง แต่ประกอบไปโดยของเศร้าหมองก่อนเตียนยอมเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยโดยเหตุที่อาศัยธรรมเศร้าหมองรูปที่ตั้งขึ้นโดยจิตอาศัยขันธ์ที่เศร้าหมอง ธรรมที่เศร้าหมองและเป็นกรรมโดยของเศร้าหมองก่อนเดธรรมที่บ่เศร้าหมองและเป็นกรรมโดยของเศร้าหมองก็เด เตียนย่อมว่าบังเกิดขึ้นโดยเหตุและปัจจัยเหตุที่อาศัยธรรมเศร้าหมองและประกอบโดยของที่เศร้าหมองขันธ์สามกรรมรูปที่ตั้งขึ้น โดยจิตอาศัยขันธ์หนึ่งเศร้าหมองกรรมโดยและของเศร้าหมองขันธ์สองกรรมรูปตั้งขึ้นโดยจิตอาศัยขันธ์สองธรรมที่บ่เศร้าหมอง และประกอบไปโดยของเศร้าหมองเตียนยอมบังเกิดขึ้นพองเหตุปัจจัยโดยเหตุที่อาศัยธรรมอันบ่เศร้าหมอง และธรรมเป็นกรรมโดยของเศร้าหมองขันธ์สามกรรมรูปที่ตั้งขึ้นจิตอาศัยขันธ์สองและขันธ์สามกรรมรูปที่กรรมหากตกแต่งอาศัยขันธ์หนึ่ง อันบ่เศร้าหมองแต่ประกอบโดยของเศร้าหมองในกาลปฏิสนธิขันธ์สองกรรมรูปที่กรรมตกแต่งอาศัยขันธ์สองวันทุกอาศัยขันธ์ตั้งหลาย ขันธ์ตั้งหลายอาศัยวันทุมหาภูธารูปสามอาศัยมหาภูธารูปหนึ่งรูปที่ตั้งขึ้นโดยจิตรูปที่กรรมหากตกแต่งรูปที่หนึ่ง อาศัยตั้งสามนี้เตียนยอมบังเกิดขึ้นพองอาศัยมหาภูธารูปธรรมที่บ่เศร้าหมอง และบ่ประกอบโดยของเศร้าหมองเตียนยอมเกิดขึ้นพองเหตุและปัจจัยด้วยเหตุอาศัยธรรมที่บ่เศร้าหมองแต่ประกอบโดยของเศร้าหมองและขันธ์สาม อาศัยขันธ์หนึ่งอันบ่เศร้าหมองและบ่เป็นกรรมโดยของเศร้าหมองขันธ์สองอาศัยขันธ์สองธรรมที่บ่หม่นหมองแต่เป็นกรรมโดยของเศร้าหมอง เตียนย่อมเกิดพอเหตุและปัจจัยโดยเหตุที่อาศัยธรรมอันบ่เศร้าหมองและธรรมบ่เป็นกรรมโดยของเศร้าหมองรูปขันธ์ที่ตั้งขึ้นโดยจิตอาศัย ขันธ์ที่บ่เศร้าหมองและบ่เป็นกรรมโดยของเศร้าหมองธรรมบ่เป็นงาเศร้าหมองแต่ประกอบไปโดยของเศร้าหมองธรรมบ่เป็นเศร้าหมอง และบ่ประกอบด้วยของเศร้าหมองและบ่ประกอบด้วยของเศร้าหมองขันธ์สามกับรูปที่ตั้งขึ้นโดยจิตอาศัยขันธ์หนึ่ง อันบ่เศร้าหมองและบ่ประกอบโดยของเศร้าหมองขันธ์สองกำรูปที่ตั้งขึ้นโดยจิตอาศัยขันธ์สองธรรมที่บ่เศร้าหมองและ ประกอบโดยของเศร้าหมองเตียนยอมเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยโดยเหตุที่อาศัยธรรมอันบ่เศร้าหมองและธรรมประกอบไปโดยของเศร้าหมอง และกรรมธรรมที่บ่เศร้าหมองและบ่ประกอบโดยของเศร้าหมองรูปที่ตั้งขึ้นโดยจิตอาศัยขันธ์มหาพุทธโลม ที่บ่เศร้าหมองดังนี้เป็นเก้าของเมและในสหชาตาวะละกล่าวโดยธรรมที่เกิดพร้อมกันกรรมธรรมที่เศร้าหมองและบ่เศร้าหมอง ต้องบ่เศร้าหมองบ่ประกอบโดยของเศร้าหมองในปัญจยวาลากล่าวถึงธรรมสามประการ มีธรรมที่เศร้าหมองแล้วเป็นต้นและเป็นปัจจัยแก่กันและกันไปมาในนิสายาวาละกล่าวถึงธรรมสามประการ มีธรรมที่เศร้าหมองแล้วเป็นต้นบังเกิดมาเพราะอาศัยซึ่งกันไปมาในสังสารวัฏละกล่าวถึงธรรมสามประการไปมา ในสัมปยุตตวาละกล่าวถึงธรรมสามประการที่เป็นกรรมโดยกันมีในกว้างขวางเหมือนกันหมู่อื่นและสำแดงมาในกาลเบื้องต้นนั้นก็ไม่แล ในปัญหาวาละธรรมที่เศร้าหมองและประกอบด้วยของเศร้าหมองเตียนยอมเป็นเหตุและปัจจัยธรรมที่เศร้าหมอง ธรรมที่ประกอบโดยของเศร้าหมองเหตุตั้งหลายที่เศร้าหมองเป็นกรรมโดยของเศร้าหมองเป็นเหตุปัจจัยแห่งขันธ์ตั้งหลายที่ประกอบกับด้วยกันธรรมที่เศร้าหมองและประกอบกับด้วยของเศร้าหมองเป็นเหตุเป็นปัจจัยธรรมที่บ่เศร้าหมองและประกอบไปโดยของเศร้าหมอง เหตุตั้งหลายที่เศร้าหมองที่ประกอบโดยของเศร้าหมองเป็นเหตุและปัจจัยแห่งรูปตั้งหลาย ที่ตั้งขึ้นโดยจิตและธรรมที่เศร้าหมองประกอบโดยเครื่องเศร้าหมองเป็นเหตุปัจจัยแห่งธรรมที่เศร้าหมองและประกอบไปโดยของเศร้าหมองเป็นเหตุและปัจจัยแห่งธรรม ที่บ่เศร้าหมองเหตุตั้งหลายที่เศร้าหมองและประกอบไปโดยงา ของเศร้าหมองเป็นเหตุปัจจัยของขันธ์ตั้งหลายที่เป็นกรรมโดยกันและแห่งรูปตั้งหลายที่ตั้งขึ้นโดยจิตธรรมที่บ่เศร้าหมองแต่เป็นกรรมโดยของเศร้าหมองเป็นเหตุเป็นปัจจัยแห่งธรรมที่บ่เศร้าหมอง ที่ประกอบไปโดยของเศร้าหมองเหตุตั้งหลายที่บ่เศร้าหมองและเป็นกรรมโดยของเศร้าหมองเป็นปัจจัยขันธ์ตั้งหลายที่เป็นกรรมโดยกันและรูปตั้งหลายตั้งขึ้นโดยจิตเหตุตั้งหลายบ่เศร้าหมองและที่เป็นกรรมโดยของเศร้าหมองเป็นเหตุเป็นปัจจัยแห่งขันธ์ตั้งหลาย ที่เป็นกรรมโดยแห่งรูปที่กรรมหากตกแต่งโดยธรรมที่บ่หม่นหมองและบ่ประกอบไปโดยเครื่องเศร้าหมองเป็นเหตุปัจจัยแห่งธรรมที่บ่เศร้าหมอง และธรรมที่บ่ประกอบโดยเครื่องเศร้าหมองเป็นเหตุแห่งธรรมที่บ่เศร้าหมองและธรรมที่บ่ประกอบโดยเครื่องเศร้าหมองขันธ์ตั้งหลาย ที่บ่เศร้าหมองและบ่ประกอบโดยเครื่องเศร้าหมองและที่บ่ประกอบโดยเครื่องเศร้าหมองเหตุตั้งหลายที่บ่เศร้าหมอง และที่บ่ประกอบโดยเครื่องเศร้าหมองเป็นเหตุเป็นปัจจัยแห่งรูปตั้งหลายที่ตั้งขึ้นโดยจิตธรรมที่บ่เศร้าหมอง และบ่ประกอบโดยเครื่องเศร้าหมองเป็นเหตุเป็นปัจจัยแห่งธรรมที่บ่เศร้าหมองและที่ประกอบไปโดยเครื่องเศร้าหมองโดยและธรรม ที่บ่เศร้าหมองและบ่ประกอบไปโดยเครื่องเศร้าหมองโดยเหตุตั้งหลายที่บ่เศร้าหมองและบ่ประกอบไปโดยเครื่องเศร้าหมองเป็นเหตุเป็นปัจจัยขันธ์ตั้งหลาย ที่ประกอบไปนากับกันโดยและรูปตั้งหลายที่ตั้งขึ้นโดยจิตโดยธรรมที่เศร้าหมองประกอบโดยเครื่องเศร้าหมองโดยเครื่องเศร้าหมองเป็นอารมณ์ และเป็นปัจจัยธรรมที่เศร้าหมองและประกอบโดยเครื่องเศร้าหมองปุกละยินดีและสรรเสริญต่อลากาเมื่อพาลบการยินดีสุขเสริญแล้วโดยลากาติเท วิจิกิสาอุทธัจจะโตมานัสสะบังเกิดขึ้นเมื่อปุกระยินดีต่อทิฏฐิก็บังเกิดลากาวิจิกิสาอุทธัจจะโตมานัสสะขึ้นคำว่าพอปรวิจิกิสา เพราะผาลบอุทธัจจะพอผาลบโทมานัสสะหากมีเรื่องกว้างขวางในกุศลเวตังกะคือหมวดสามแห่งกุศลบุญแลง ธรรมอันเศร้าหมองและประกอบโดยเครื่องเศร้าหมองเป็นอารัมมณปัจจัยแห่งธรรมที่บ่เศร้าหมองและธรรมที่ประกอบโดยเครื่องเศร้าหมองพระอริยะเจ้าทั้งหลาย เตียนย่อมพิจารณายังกิเลสที่ตานละแล้วที่ตานข่มและเกยฟุ้งซ่านแต่กาละปางก่อนเตียนย่อมเล็งหันยังขันตั้งหลายที่เศร้าหมองและประกอบโดยเครื่องเศร้าหมองว่าเป็นของบ่เตียงเป็นตุกเป็นอนัตตาบ่ใจตัวตนเตียนย่อมจักรู้จิตแห่งปุกละผู้ป่าพร้อมเพียงกับโดยจิตที่เศร้าหมอง และประกอบโดยเครื่องเศร้าหมองโดยเจโตปริยญาณและเสขปุกละทั้งหลายเตียนย่อมเล็งหันขันทั้งหลาย ที่เศร้าหมองและประกอบโดยเครื่องเศร้าหมองเป็นของบ่เที่ยงเป็นทุกข์บ่ใจตัวตนเมื่อกุศลดับไปแล้ววิบากเตียนย่อมเกิดขึ้นพระเสขาปุถุชนะทั้งหลาย เตียนย่อมเย็นเดสนุกสุขเสริญต่อขันธ์ที่เศร้าหมองประกอบไปโดยเครื่องเศร้าหมองโตมานัสสะเตียนย่อมบังเกิดขึ้นเมื่ออกุศลดับไปแล้ว วิบากเตียนยอมบังเกิดขึ้นขันธ์ทั้งหลายที่เศร้าหมองประกอบโดยเครื่องเศร้าหมองเป็นอารัมมณปัจจัยเจโตปริยญาณบุเพนิวสานุสติญาณ ยะถากรรมตายานอนาคตญาณในกาลเมื่อละนึกธรรมที่บ่เศร้าหมองประกอบโดยเครื่องเศร้าหมองเป็นอารัมมณปัจจัย แห่งธรรมที่บ่เศร้าหมองและประกอบโดยเครื่องเศร้าหมองปุกาละผู้เฮตาลังสาสินกาตามอุโปสันทากรรมแล้วเตียนยอม พิจารณาอย่างตานอุโปสันทกรรมนั้นเตียนยอมพิจารณาอย่างที่ตนปฏิบัติมาดีแล้วแต่กาลปางก่อนออกจากสารพระอริยะเจ้าทั้งหลาย เตียนย่อมพิจารณาอย่างโกตละผู้เตียนย่อมพิจารณาความหมดใสแห่งสารเตียนย่อมเล็งหันตาหูดังลิ้นกายรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะวัตถุขันธ์ทั้งหลาย นั้นบ่เศร้าหมองแต่ประกอบโดยเครื่องเศร้าหมองว่าบ่เตียงเป็นตุกบ่ใจตัวตนและหันรูปโดยติปัญจคูเตียนย่อมได้ฟังเสียงโดยติปโสตารู้จิตแห่งภูมิจิตบ่เศร้าหมอง แต่ประกอบไปโดยเครื่องเศร้าหมองอารูปสารทวนหนึ่งเป็นอารมณปัจจัยแห่งสารทวนสองอรูปสารทวนสามเป็นอารมณปัจจัย แห่งอรูปสารทวนสี่รูปายตนะอารมณปัจจัยจักขุวิญญาณสัทธายตนะเป็นอารมณโสตวิญญาณคันธายตนะ เป็นอารมณปัจจัยแห่งฆานวิญญาณลาสายตนะเป็นอารมณปัจจัยจิวหาวิญญาณโพธพายตนะเป็นอารมณปัจจัย แห่งกายวิญญาณขันธะตั้งหลายที่บ่หม่นหมองและประกอบโดยเครื่องเศร้าหมองเป็นอารมณปัจจัยอินทิติปายานะเจโตปริยานะบุเป นิวาสานุสติยัญญาถากัมมาตกญาณและอนาคตญาณในกาละเราละนึกเขินธรรมที่บ่เศร้าหมอง เป็นอารมณปัจจัยแห่งธรรมที่เศร้าหมองและประกอบโดยเครื่องเศร้าหมองปุกกะละผู้เฮตานรักษาศีลอุโปสัทธกรรมเตียนยอมจมชื่นยินดี ลากาติเทตงมานัสสะเตียนยอมเกิดขึ้นพอผาลบตานศีลอุโปสัทธกรรมนั้นปุกละยินดีต่อสิ่งที่เคยปฏิบัติมาแล้วปุกละผู้ออกจากศา นายินดีต่ออายตนะภายในภายนอกยินดีต่อขันธ์ที่บ่เศร้าหมองและยินดีต่อขันธ์ที่ประกอบไปโดยเครื่องเศร้าหมองลากาโตสาเตียนย่อมเกิดขึ้นเพราะอารมณ์ยังความจมชื่นยินดีธรรมที่บ่เศร้าหมองและบ่ประกอบโดยเครื่องเศร้าหมองเป็นอารมณปัจจัย แห่งธรรมที่บ่เศร้าหมองนิพพานเป็นอารมณมังกะภาระที่บ่เศร้าหมองและบ่ประกอบโดยเครื่องเศร้าหมองเป็นอารมณปัจจัยแห่งธรรม ที่บ่เศร้าหมองธรรมประกอบโดยเครื่องเศร้าหมองพระอริยะเจ้าตั้งหลายออกจากมังกาแล้วก็เตียนยอม พิจารณามังกาภาลานิปันอารมณปัจจัยโกตัลละผุญญาณและลาลุและแจ้งหมดใส่รู้แจ้งหมดใส่การลานึกพระอริยะเจ้าตั้งหลายเตือนย่อมว่ารู้จังจิตแห่งปูกาลาผู้ประกอบและพร้อมเปียงจิตที่บ่เศร้าหมองบ่ประกอบโดยเครื่องเศร้าหมองโดยเจโตปริยญาณขันธ์ทั้งหลาย ที่บ่เศร้าหมองบ่ประกอบที่บ่เศร้าหมองและเป็นอารมณปัจจัยเจโตปริยญาณบุเปนิวสานุสติญาณอนาคตญาณโดยการระลึกธรรมที่เศร้าหมอง ประกอบโดยเครื่องเศร้าหมองเป็นอาทิปติปัจจัยแห่งธรรมที่เศร้าหมองธรรมที่ประกอบโดยเครื่องเศร้าหมองมีอารมณะอาทิปติมีสหจาติเป็นอาทิปติ คำว่ามีอารมณะเป็นอาทิปติคือว่าผู้กาละผู้กาตำลากะเฮเป็นที่กาละวะแล้วยินดีสนุกสุขเสริญกันว่ากะตำลากะเฮเป็นที่กาละวะแล้ว เตียนย่อมบังเกิดยังลาการทิฏฐิการว่าการตามทิฏฐิเธอเป็นของกาลวะแล้วเตียนย่อมมีความสนุกสุขเสริญยินดีการว่ากระทำความสนุกสุขเสริญยินดีแล้ว คือเป็นที่กาลวะเตียนย่อมบังเกิดลาการทิฏฐิกรรมว่ามีสหจาติเป็นอาทิปตินั่นคือธรรมที่มีธรรมเศร้าหมอง และมีธรรมประกอบโดยเครื่องเศร้าหมองเป็นอาทิปติเป็นอาทิปติปัจจัยขันธ์ทั้งหลายที่เป็นกรรมโดยการธรรมที่เศร้าหมอง และประกอบโดยเครื่องเศร้าหมองเป็นอาทิปติปัจจัยแห่งธรรมที่บ่เศร้าหมองและธรรมที่บ่ประกอบโดยเครื่องเศร้าหมองธรรมที่มีธรรมอันเศร้าหมอง และประกอบโดยเครื่องเศร้าหมองเป็นอาทิปติเป็นอาทิปติปัจจัยแห่งรูปทั้งหลายที่ตั้งเขินโดยจิตธรรมที่เศร้าหมองแล้ว ประกอบโดยเครื่องเศร้าหมองเป็นอาทิปติปัจจัยธรรมที่เศร้าหมองประกอบโดยเครื่องเศร้าหมองโดยกรรมว่ามีสหจาติเป็นใหญ่คือธรรม ที่มีธรรมอันเศร้าหมองมีธรรมประกอบโดยของหม่นหมองเป็นใหญ่คือว่าธรรมที่มีธรรมอันหม่นหมองและมีธรรมประกอบไปโดยของที่เศร้าหมองเป็นใหญ่เป็นอาธิปติปัจจัย แห่งขันธ์ทั้งหลายที่เป็นกรรมโดยกันโดยธรรมที่บ่มละมนเล่าเศร้าหมองและประกอบไปโดยของหม่นหมองและมีอาธิปติปัจจัยแห่งธรรมที่บ่หม่นหมอง และประกอบไปโดยหม่นหมองเป็นธรรมที่มีอารมณะเป็นใหญ่มีสหจาติเป็นใหญ่กรรมว่ามีอารมณะเป็นใหญ่นั่นคือปุคคละผู้หือตาน รักษาศีลการตำอุโปสถกรรมแล้วการตำตานาศีละอุโปสถกรรมนั้นคือเป็นที่กาลวาพิจารณาและการตำสิ่งปฏิบัติดีมาแล้ว แต่กาลปางก่อนคือเป็นที่กาลวะคบยำพิจารณาในเมื่อออกจากสารการตำคือสารเป็นที่กาลวะคบยำพิจารณา ภาคอาเสขะเจ้าตั้งหลายการตำโกจาละผู้ยานคือเป็นที่กาลวะแล้วพิจารณาการตำการคือบทสาย คือเป็นที่กาลวะแล้วพิจารณากรรมว่ามีจาติเป็นใหญ่นั่นคือธรรมที่มีธรรมบ่หม่นหมองและประกอบโดยของหม่นหมองเป็นใหญ่เป็นอธิปติปัจจัย แห่งขันธ์ตั้งหลายที่เป็นกรรมโดยกันโดยแห่งรูปตั้งหลายที่ตั้งขึ้นโดยจิตโดยธรรมที่บ่หม่นหมองและเป็นกรรมโดยของหม่นหมองมีอธิปติปัจจัย ธรรมที่หม่นหมองและเป็นกรรมโดยของหม่นหมองกรรมว่ามีอารัมมณะเป็นใหญ่เกินปุกละหือตานรักษาศีลกตำอุโปสถกรรมแล้วกตำตานศีลอุโปสถกรรมนั้น เป็นที่กาลาวะแล้วจอมเจื้นยินดีการตามความสนุกยินดีนั้นคือเป็นที่กาลาวะแล้วบังเกิดกาลาวะทิฏฐิการตามการปฏิบัติดีในกาลปางก่อนคือเป็น ที่ยินดีกาลาวะขบยามแล้วการตามตาหูดังลิ้นกายรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะวัตถุในโผฏฐัพพะขันธ์ตั้งหลายที่บ่มนเล่าเศร้าหมองและประกอบด้วยของมนหมองคือเป็นที่กาลาวะแล้วยินดีจอมจื้นและสอบสู่กันว่ากระทำความยินดีนั้นคือเป็น ที่กาลาวะแล้วบังเกิดลากะติทิธรรมที่บ่หม่นหมองและประกอบโดยของหม่นหมองอาธิปติปัจจัยธรรมที่บ่หม่นหมอง และบ่ประกอบโดยกตำเหินนิพพานเป็นอาธิปติปัจจัยแห่งมรรคผลธรรมที่มีธรรมนั้นบ่หม่นหมองและบ่เป็นกับโดยของหม่นหมองเป็นใหญ่เป็นอาธิปติ และปัจจัยขันธ์ตั้งหลายที่เป็นกรรมโดยการธรรมที่บ่หม่นหมองและบ่เป็นกรรมโดยของหม่นหมองเป็นอาธิปติปัจจัยธรรมที่บ่หม่นหมอง เป็นธรรมที่เป็นกรรมโดยของหม่นหมองพระอริยะเจ้าตั้งหลายออกจากมรรคแล้วการตำภระนิพพานคือเป็นที่กาลวะแล้ว เตือนย่อมพิจารณายังมรรคผลนิพพานนั้นนิพพานเป็นอาทิปติปัจจัยโกตระผู้ยานแห่งการหมดใสธรรมที่มีธรรมที่บ่หม่นหมอง และบ่ประกอบโดยของหม่นหมองเป็นใหญ่เป็นอาทิปติปัจจัยแห่งรูปตั้งหลายที่ตั้งขึ้นมาโดยจิตและธรรมที่บ่หม่นหมอง และบ่เป็นที่ประกอบโดยของที่กระทำคือหม่นหมองเป็นอาทิปันเตปัจจัยแห่งธรรมที่บ่หม่นหมองและแห่งธรรมที่บ่เป็นกับโดยของเศร้าหมอง งาธรรมที่บ่หม่นหมองแต่เป็นกรรมของหม่นหมองโดยธรรมที่มีธรรมบ่หม่นหมองและบ่เป็นของ กรรมด้วยของหม่นหมองตั้งหลายเป็นใหญ่เป็นอาทิปันเตปัจจัยแห่งขันธ์ตั้งหลายที่เป็นกรรมโดยการแห่งรูปตั้งหลายที่ตั้งเขินโดยจิตโดยธรรมที่หม่นหมองและเป็นกรรมโดยของหม่นหมองตั้งหลายอนันตระปัจจัยแห่งธรรมที่หม่นหมองและธรรมที่เป็นกรรมโดยของหม่นหมอง และขันธ์ตั้งหลายที่หม่นหมองและประกอบโดยของหม่นหมองบังเกิดขึ้นก่อนเป็นอนันตระปัจจัยแห่งขันธ์ตั้งหลายที่หม่นหมองและเป็นของหม่นหมองที่บังเกิดขึ้นเมื่อปลายลนธรรมที่หม่นหมองและประกอบโดยของหม่นหมองเป็นอนันตระปัจจัยคือว่าปัจจัยที่บังเกิดติดกัน แห่งธรรมที่บ่หม่นหมองและเป็นกรรมโดยของหม่นหมองและขันธ์ตั้งหลายที่บ่หม่นหมองและเป็นกรรมโดยของหม่นหมองเป็นอนันตระปัจจัย แห่งการออกจากขันธ์และธรรมที่บ่หม่นหมองแต่เป็นกรรมโดยของหม่นหมองเป็นอนันตระปัจจัยแห่งธรรมที่บ่หม่นหมอง และเป็นกรรมโดยของหม่นหมองและขันธ์ตั้งหลายที่บ่หม่นหมองและเป็นกรรมโดยของหม่นหมองเป็นอนันตระปัจจัยแห่งขันธ์ตั้งหลายที่บ่หม่นหมองและเป็นที่กรรมโดยของหม่นหมองอนุโลมแห่งโกตละโภการละนึกถึงการหมดสาย เป็นอนัตตละปัจจัยแห่งขันธ์ทั้งหลายที่บ่หม่นหมองและเป็นกรรมโดยของหม่นหมองธรรมที่บ่หม่นหมองธรรมที่บ่หม่นหมองเป็นประกอบไปโดยของหม่นหมอง เป็นอนันตละปัจจัยแห่งที่หม่นหมองธรรมที่เป็นกรรมโดยของหม่นหมองงามการมาละนึกเป็นอนันตละปัจจัยแห่งขันธ์ทั้งหลายที่หม่นหมองและเป็นที่กรรมโดยของหม่นหมองขอยอบยั้งพระธรรมเทศนาแห่งพระมหาปทานผูกทวนหกงาโดยพระการดังกล่าวมาเต้านี้แลก้อยสดับรับฟังยังผูกสืบต่อไปไป นาก็บังคมสมเร็จสันเต